เราจะมาพูดกันในเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติม.3 ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนแค่พื้นฐาน ของเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับมันจะมีอะไรบ้าง มันจะมี ไซน์ คอส แทน ใช่ไหม เราจะเห็น3ตัวนี้ ไอ้3ตัวเนี้ย มันจะมีทริคง่ายๆ ก็คือให้เอามือซ้ายขึ้นมา ให้เอามือซ้ายขึ้นมานะครับ โดยนิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งก็คือ0นิ้วชี้นะครับ 30งงกันใช่ไหมล่ะว่ามันคืออะไร45 60 แล้วก็90ครับ โดยที่ผมเขียนนะครับ มันคือการหาว่าแต่ละองศาเนี่ย มันจะเท่ากับเท่าไหร่ โดยหนึ่งฝ่ามือของเรานะครับ มือข้างซ้ายนะครับ มันจะส่วนด้วย2เช่นสมมุติว่าเขาถามมาว่าไซน์30นะครับ ไซน์30องศาเท่ากับเท่าไหร่ ง่ายๆนะครับ ให้เราชูมือซ้าย แล้วเราก็เอานิ้วชี้ลง แล้วเราก็มองฝั่งซ้ายว่าเหลือกี่นิ้ว จะเห็นได้ว่าเหลือ1นิ้วใช่ไหมครับ มันก็จะได้เท่าไหร่1ส่วน2 2นี้มาจากไหน2นี้มาจากไหน2มาจากไหน2ตัวนี้นะครับ มาจากที่ผมบอกว่า1ฝ่ามือจะส่วนด้วย2ไหนลองไซน์ไม่เอาดีกว่าลองเป็นคอส60องศาได้เท่าไหร่ลองชูมือซ้ายขึ้นมาแล้วหักนิ้วนาง เพราะว่ามันเป็น60องศาถูกไหม ทีนี้ไซน์ให้เรามองฝั่งซ้ายคอสเราจะไม่ได้มองฝั่งซ้าย เราจะมองฝั่งขวา ฝั่งขวาเราเหลือกี่นิ้ว1นิ้วก็จะได้1ส่วนอะไรครับ ส่วนอะไร ส่วน2 แค่นี้เอง ส่วน แทน แทน 45 แล้วกันแทน 45 ได้เท่ากับเท่าไหร่ แทนเนี่ยมันจะไม่เหมือน ไซน์กับคอส ก็จะได้ว่า เอามือซ้ายขึ้นมาก่อน 45 45 ห่างนิ้วไหนห่างนิ้วกลาง แทนเนี่ย จะเอาทั้งข้างซ้ายและข้างขวา มาส่วนกัน แต่เราจะเอาแต่ ต้องเอาฝั่งขวาเอ้ย ขออภัยครับต้องเอาฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวา ก็จะได้ รูท2ส่วน2ถูกไหม ทีนี้ พอเราตัดใช่ไหมมันก็จะได้เท่าไหร่1ก็แปลว่าแทน45องศาเนี่ยจะได้เท่ากับ1แต่ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง นิ้วทั้งหมดเนี่ย จะต้องติดรูท ติดรูทนะแล้วก็ส่วน2ผมขออภัยผมลืม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนื้อหาเบื้องต้น แต่ไอไซน์คอสแทนเนี่ยมันจะมี เชื่อมโยงเกี่ยวกับ สามเหลี่ยม อีกด้วยนั่นเอง ไซน์นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของสามเหลี่ยมเราผมวาดสามเหลี่ยมให้ดู ถ้าเป็นในเรื่องของสามเหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะ ไซน์นะครับ จะได้ ข้าม ส่วนด้วยฉาก คอสจะได้ ชิด ส่วนด้วยฉาก แทนจะได้ ข้าม ส่วนด้วยชิด แล้วแต่ละมุมเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ข้าม คือด้านนี้ อันนี้คือด้านข้าม อันนี้คือด้านชิด อันนี้คือด้านฉาก เพราะว่ามันอยู่ตรงฉากพอดีเห็นไหม อันนี้ก็จะอยู่ตรงข้างมุมก็จะเป็นชิด ส่วนอันนี้มันอยู่ตรง ข้ามฉาก ถ้าสมมุติให้โจทย์มาเป็น ไหนมาผมลองยกตัวอย่างเป็นข้อนี้นะครับ sin c เท่ากับ2ส่วนรูท7ใช่หรือเปล่า sin คือข้ามฉากข้าม ส่วนด้วยฉาก ถูกไหม ไม่ ข้อนี้ไม่ถูกนะ ข้อ2 cos a เท่ากับรูท3ส่วนรูท7 cos คือ ชิดส่วนฉาก ชิดส่วนฉากก็จะได้2ส่วน รูท7ถูกไหม ไม่ ข้อ3 sec คืออะไร sec คือส่วนกลับของ cos sec คือส่วนกลับของ cos นะครับ ก็คือเอาข้างบนข้างล่าง เอาข้างล่างข้างบน มันก็จะได้ อะไร มันก็จะได้รูท7ส่วน2ถูกไหม ไม่ มาดูข้อต่อไปข้อ4แทนคืออะไร ข้ามชิด ข้ามชิดคือ รูท3ส่วน2เหมือนกันไหม เหมือนกัน แปลว่าข้อนี้ตอบข้อ4เอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่ ไซน์30ไซน์30ได้เท่าไหร่ไซน์30ได้1ส่วน2แทน60ได้ รูท3ทีนี้ เราเอารูท3เนี่ยขึ้นมาด้านบน มันก็จะสลับที่กัน มันก็สลับที่กันถูกไหม ก็จะกลายเป็น1ส่วน2คูณกับ1ส่วนรูท3ทีนี้มันก็จะได้1ส่วน2รูท3แต่เราต้องการไม่ให้ตัวส่วนเนี่ยติดรูท แล้วก็ทำส่วนให้ไม่ติดกลก็คือเอารูท3ขึ้นมาคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้ รูท3ส่วน2รูท3กำลัง2มันก็จะเท่ากับรูท3ส่วน2คูณ3แปลว่าข้อนี้จะตอบรูท3ส่วน6มันคือข้อไหนนะ ข้อ1นั่นเอง ก็แปลว่าข้อนี้ตอบ1 มาข้อสุดท้าย เอามือซ้ายขึ้นมาทุกคน ไซน์30ไซน์30คือนิ้วชี้ เราหักนิ้วชี้ลง ข้างซ้ายเหลือกี่นิ้ว เหลือ1นิ้ว มันก็จะได้1ส่วน2บวกกับ ไซน์45คือนิ้วกลาง เราหักนิ้วกลางลง ก็จะเหลือ รูท2ส่วน2ไซน์60หักนิ้วนางลง ก็จะเหลือรูท3ส่วน2แล้วเราเอาทั้งหมดนี้มายกกำลังสอง เราทั้งหมดนี้มายกกำลังสอง ก็จะได้1ส่วน4บวกกับ รูท2กำลังสองได้2ส่วน4แล้วก็บวกกับ3ส่วน4 3บวก2บวก1ได้เท่าไหร่6ส่วน4สามารถตัดได้ เอาแม่2ตัด2 2 4 2 3 6ก็แปลว่าข้อนี้ ตอบ3ส่วน2ก็คือข้อ3นั่นเอง เอาล่ะ ตัวอย่างก็มีไว้เท่านี้ นี่เป็นแค่เบื้องต้นนะครับ สามารถไปเรียนศึกษาเพิ่มเติมได้ บ๊ายบาย